สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แจ็คลั่นพาเที่ยวของเพจลั่นชัตเตอร์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าอาจารย์แจ็คเอาใจสายลุยสายผจญภัยค่ะ เพราะว่าอาจารย์แจ็คอยู่ที่ห้วยแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ตอนนี้สังเกตไหมคะว่าเห็นบรรยากาศของการ ได้ feel ของการผจญภัยมากๆเลยแต่บอกเลยนะคะว่าปลอดภัยเพราะว่าอาจารย์แจ็คไม่ได้พาทางเพจลั่นชัตเตอร์เนี่ยมาเที่ยวในความสนุกเท่านั้นนะคะ แต่อยากให้เที่ยวในเชิงธรรมชาติเชิงนิเวศนะคะ แล้วก็อาจารย์แจ็คเนี่ยใช้บริการของแม่ละเมาอีโคทัวร์ซึ่งบอกเลยว่า ทางชุดนี้เขาจัดบริการให้เราคือมีกิจกรรมที่เป็นจุดเด่นมากๆเลยค่ะ ก็คือในเรื่องของเอ่อมีการเก็บผักนะคะ เก็บผักสดๆเลยค่ะ เช่นผักกูดนะคะ แล้วก็หาปลานะคะ จากจากเด็กกำลังล่องเนี่ยค่ะเขาก็จะหาปลาให้เรา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ล่องน้ำนะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ ก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ขึ้นเรือนะคะ ก็จะไปทำอาหารกัน ถามว่าอาหารเอามาจากไหน ก็นั่นแหละค่ะ หาจากผักจากเนี่ยริมข้างทาง แล้วก็ปลาที่จาก จากจากแม่น้ำเนี่ยค่ะ ก็นำไปทำกับข้าวให้เราทาน เป็นไงคะ ได้ feel ที่แบบ Amazing มากๆจริงๆนะคะ การสัมผัสในการเที่ยวครั้งนี้นะคะ เราจะได้ล่องแก่งแม่ละเมา ซึ่งจะได้ feel บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ จะบอกเลยว่าปลอดภัยนะคะ สังเกตแม่น้ำนะคะ ในในน้ำของแม่ละเมาเนี่ยอาจารย์แจ็คมาช่วงของเดือนกรกฎาคมก็จะค่อนข้างที่จะเป็นหน้าฝนเนาะ น้ำก็จะขุ่นนะคะ แต่ถ้าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาในช่วงหน้าของหน้าหนาวปลายปีก็ได้ค่ะ ช่วงพฤศจิกาธันวา ก็จะทำให้น้ำใสแล้วก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งค่ะ ตอนนี้อาจารย์แจ็คก็อยู่กับฝีพายชั้นเอกของเรืออาจารย์แจ็คนะคะ เดี๋ยวถามผู้มีประสบการณ์แล้วก็เป็นคนพื้นที่ที่นี่ค่ะว่าสถานที่ที่นี่ที่ท่องเที่ยวล่องแก่งเนี่ยค่ะเป็นยังไงเนาะนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชัย
ครับสวัสดีครับ
อ่านะคะนี่ก็เป็นพี่ชัยนะคะ อยากให้พี่ชัยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวล่องแก่งของแม่ละเมาให้กับทางบ้านฟังนิดนึงค่ะ
<laughs> ไอ เริ่มต้นที่ว่าต้นน้ำของแม่ละเมาครับ มันจะมีสองสายเนาะ
ค่ะ
ไอ จากไอ้บ้านธงชัยไอ้ที่ว่ามันมาเป็นลำห้วยเล็กๆมาบรรจบกับ
อืม
ลำห้วยสาขาแม่ละเมาใหญ่ที่ว่ามาจากไอ้รอยต่อของไอ้สันเขานะครับ
ค่ะ
ที่ว่าทางไปอุ้มผางครับ
อื
มันจะ
ม
ไหลมาบรรจบกันครับสองสองสองสายครับสองสายน้ำ
มาบรรจบกัน นะคะ แสดงว่าแม่ละเมานี่คือเป็นเป็นตำบล
ครับตำบลครับเป็นตำบลครับ
เป็นตำบลนะคะอืม
อยู่ในเขตอำเภอแม่สอด
ค่ะ แล้วพี่ชัยมีประสบการณ์ในการพายล่องแก่งนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
ผมล่องแก่งมานี้เกือบยี่สิบปีครับ
ยี่สิบ ปีเนาะอืม
ครับ ประมาณยี่ ยี่สิบนะครับ
ที่ไหนบ้างคะพี่ชัย
ผมก็เคยที่ว่าล่องมานี่ก็แม่ละเมาแล้วก็อุ้มผาง
อื
แล้วก็แม่แจ่ม
ม ค่ะ
หอบหลวงอันนี้ผมก็ไปล่องมาหมดครับ และแม่ แม่ตื่นอมก๋อยเนี่ยที่มาเขื่อนภูมิพลผมก็ล่องมาหมดแล้ว
เป็นไงคะ ถึงได้บอกค่ะว่าเป็นฝีมือพายชั้นดีนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ชัยค่ะ แนะนำหน่อยว่าถ้าเรามาเที่ยวของล่องแก่งที่เนี่ยค่ะ มีจุดเด่นหรือไฮไลท์อะไรบ้างอะคะ
ไอ้จุดเด่นของเราก็คือ พูดถึงว่าเรื่องธรรมชาติเนาะผมว่า ก็สู้ที่ไหนได้หมดนะครับ เพราะ
อืม
ไอ้ผืนป่าของ ตำบลแม่ละเมานะครับ
ค่ะ
ไอ้อุดมสมบูรณ์ถือว่าอุดมสมบูรณ์ก็แล้วก็
อืม
ไอ้พวกที่ว่าไอ้เราอยากดำรงชีพอยู่ในป่าหาอะไรอยู่ดำรงชีพอยู่ในผืนป่าอะไรเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์ครับมีหลายๆอย่างให้เราอยู่รอดได้ครับ
อืม ก็
เราไม่ต้องไปพึ่งในเมืองเยอะ
อา
ครับ
ก็คืออยากให้เห็นวิถีชีวิตในในการดำรงชีวิตเนาะ
ครับ
นะคะ ของผืนป่าอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการจับปลาหาปลา
ไอ้ ไอ้ที่เราล่องแก่งมาของแม่ละเมานะครับ เราจะมีกิจกรรมเนาะ
อา
มีหาปลา
ค่ะ
ลากอวนนะหาปลาแล้วก็เก็บผัก เก็บอะไร เก็บผักกูดบ้างเราก็เอามาทำอาหารกิน เอามาจิ้มน้ำพริกกินกินสดๆครับอร่อย
อร่อยนะคะ
ครับ แล้วก็พวกที่ว่าถ้วยชามอะไรของของเราเนี่ย เราจะใช้ไม้ไผ่หมดเลยครับ
อืม นี่คือจุดเด่นเลยนะคะแสดงว่าเราไม่ได้สนุกแค่ล่องแก่งเนาะแต่มีกิจกรรมนะคะให้กับ
ครับ ครับครับใช่ครับครับเรามีกิจกรรมให้ครับ
อา นะคะ ดังนั้นคนที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น อ่า เขาเรียกว่าหนุ่มสาวหรือว่า
ใช่แล้วครับ
เขาเรียกว่าทุกเพศทุกวัยได้
ไอ้ จุดจุดนี้ได้ทุกเพศทุกวัยครับทั้งตั้งแต่เด็กก็ได้ครับ
ค่ะ
มันอยู่แก่งอยู่ในระดับหนึ่งสองครับ
อา อืม แสดงว่าปลอดภัย
ไม่ ปลอดภัยครับ
อา นะคะ
รับประกันได้ครับ
ค่ะ โอ้โฮ ถ้าพี่ชัยรับประกันขนาดนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะคะ
<laughs>
วิถีชีวิตนะคะ แล้วก็มาเที่ยวในเชิงนิเวศกันนะคะ เราจะสัมผัสจริงๆว่าธรรมชาติอันเนี้ยสมบูรณ์แล้วก็สวยงามเหมือนกับที่พี่ชัยบอกค่ะ
ครับ
ว้าว ไม่ธรรมดานะคะ อาจารย์แจ็คถือกล้วยอะไรคะพี่ชัย
กล้วยแม่ละเมาครับกล้วยแขก
กล้วยแขก แต่เป็นกล้วยแขกทอดของแม่ละเมาเลยนะคะอ่า
ครับกล้วยแขก ครับผม
นะคะ มันจะอร่อยแค่ไหนอาจารย์แจ็คจะชิม
ลองชิมดูครับ
ชิมให้ดูนะคะ หืม หืมอร่อยค่ะ ยิ่งเรามาล่องแก่งแบบนี้นะคะบางครั้งเหนื่อยๆเนาะเราก็จะได้กล้วยแขกของที่แม่ละเมาเนี่ยก็อร่อยนะคะ อาจารย์แจ็คไม่ได้ชิมคนเดียวนะคะ สังเกตในเรือ อืมเรามีลั่นพาเรียนมาด้วยนะคะ อาจารย์จืดกับอาจารย์ติ๊บนั่นเอง อาจารย์ติ๊บค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์จืดค่ะ อืมธรรมชาติสุดๆเลยเดี๋ยวอาจารย์แจ็คจะพา นะคะ แฟนเพจลั่นชัตเตอร์นะคะ ดูบริเวณโดยรอบ ตอนนี้อาจารย์แจ็คกำลังรอเอ่อเขาเรียกว่าเรือของกลุ่มอื่นๆนะคะ ที่เขามาเที่ยวพร้อมๆกันโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ น้ำอาจจะแดงหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนแต่ว่า ได้ feel จริงๆค่ะ แล้วก็ แดดไม่แรงด้วย แล้วก็ มีความเป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างๆที่อาจารย์จะเห็นไหมคะ มันจะมีความเขียวชอุ่มนะคะ รู้สึกว่ามันได้ feel จริงๆค่ะอยากให้มาสัมผัสจริงๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์แจ็คขอไปพบกับพี่เอกนะคะ พี่เอกเป็นเจ้าของผู้ประกอบการนะคะ แม่ละเมาอีโคทัวร์ซึ่ง บอกเลยว่าสุดยอดสำหรับการผจญภัยรอบนี้มากพี่เอกคะตอนนี้อาจารย์แจ็คอยู่ในจุดที่เหมือนเราเพิ่งขึ้นเรือมาแล้วเราก็จะเหมือนจะทำอาหารกันนะคะ
ใช่ครับ
อยากให้พี่เอกแนะนำในเรื่องของอาหารด้วยว่าวันนี้พี่เอกจะเป็น chef's table ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็คือสิ่งที่เราทำก็คือเป็นวิถีวิถีถิ่นเป็นอาหารของคนท้องถิ่นจริงๆอะครับ
ค่ะ
อาทิเช่นอาทิเช่นการหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่เอ่ยการต้มไก่ในกระบอกไม้ไผ่เอ่ย
อืม
ปิ้งหมูปิ้งปลาปิ้งไก่
ดูหน่อยได้ไหมคะพี่เอกคะ
นะครับปิ้งครับ
เป็นไงบ้างโอ้โห
อันนี้ปิ้งไก่ครับอืม
สุดยอดเลยนะคะเห็นไหมคะว่ามันมีไก่แบบ อันนี้ทำไมต้องห่อด้วยใบตองด้วยคะพี่เอกคะ
อ๋อเป็นหนึ่งแล้วเป็นการลมควันให้มันหอมขึ้นนะครับ
หอมด้วย
ครับให้หอมด้วยครับแล้วก็สุกไวขึ้นครับ
อ่า ค่ะแสดงว่าคนที่มาเที่ยวล่องแก่งที่เนี่ยเขาจะได้กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะแล้วก็เป็นแบบวิถีชีวิตจริงๆให้เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะนอกจากมีไก่ย่างแล้วก็ยังมีอีกอะไรคะพี่
ใช่ครับ เอ่อเขาก็คือเราเขาเรียกว่าอะไร แกงส้มครับแกงส้มผักท้องถิ่นนะครับผักที่หาง่ายอาทิเช่นผักบุ้งเอ่ย
แกงส้ม
ทุนเอ่ย
อื
ผักกูดเอยที่หาได้ครับเป็นแกงส้มก็เป็นวัฒนธรรมการการกินของคนของโซนภาคเหนือครับล้านนาแกงส้มแต่ละภาคเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันภาคเหนือก็อย่างหนึ่งอีสานอย่างหนึ่งภาคใต้อย่างหนึ่งภาคกลางอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะนำเสนอแกงส้มแบบคนถิ่นครับได้ได้ความเปรี้ยวจากจากมะกรูดครับ
มะกรูดนะคะ
อืมและหอมเชียวครับ
อ่า แล้วก็เห็นอาจารย์แจ็คด้านหลังนี้อาจารย์แจ็คมันเห็นมีปลาด้วย
อ๋อปลาก็ปลาปลาปิ้งเพื่อให้ลูกค้าเราหาปลาจากแม่น้ำมาแล้วก็หาจากปากแม่น้ำมาปิ้งให้ลูกค้าครับก็คือเราใช้เวลาการปิ้งเนี่ยประมาณสี่สิบนาที
ค่ะ ค่ะ
ก็คือให้ลูกค้าสัมผัสกับปลาและเอยอะไรเอยคนท้องถิ่นครับ
ค่ะ ตอนนี้หอม ตีไปด้วยทั้งไก่ปิ้งแล้วก็ปลาด้วยนะคะ
<laughs> อืม
เราจะเห็นควันนี้เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ได้เข้ามาสัมผัส ตอนนี้อาจารย์แจ็คเริ่มหิวแล้วค่ะ พี่เอกทำไงดีคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักแป๊บครับได้ยินแน่นอนครับอืม
อ๋อได้เลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้ภาพเนี่ยค่ะจับไปที่
เดี๋ยวรอสุกก่อน
เอ่อ เขาเรียกว่า ในโซนที่เป็นเตาแล้วก็มีเหมือนมีไม้ไผ่ จะได้เห็นว่า
ใช่ครับ ก็คือ
วัสดุเราใส่จากไม้ไผ่เลย
ใช่ครับก็คือแม่ละแม่ละเมาโดยเฉพาะแม่สอดนะครับเป็นเป็นป่าป่าเบญจพรรณเป็นป่าที่มีไม้ไผ่มากคุณคุณประโยชน์ของไม้ไผ่เนี่ยเราเราใช้ไม้ไผ่เป็นเป็นแกนเล่าเรื่องเพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยเป็นมันมีปัญหามากหาได้ง่ายมากเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นปัจจัยหนึ่งที่ที่ต้องทำกับไม้ไผ่ครับเพราะว่าเราหาง่ายวัสดุอุปกรณ์เอออะไรแต่ต้องรู้จักรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ใช้
อืม
รู้จักใช้กับมันแล้วก็รู้จักรักษาครับ
ค่ะ แสดงว่าวันนี้อาจารย์แจ็คจะไม่ได้มากินใส่ถ้วยชามนะ ต้องเป็นไม้ไผ่เท่านั้นนะ
แน่นอนครับแน่นอน
โอ้โห ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราไปชมภาพนะคะ ทั้งอาหารแล้วก็ทำจากวัสดุท้องถิ่นที่เป็นธรรมชาตินะคะ จากแม่ละเมาอีโคทัวร์ค่ะ สิ่งนี้ก็คือหม้อหุงข้าวกระบอกไม้ไผ่นะคะ คุณลุงคะ อันนี้หุงยังไงอะคะ
อ๋อ บอกไม้ไผ่นี่ต้องหุงแบบนี้ครับ แบ่งต้องวัดแบ่งคนละครึ่งแล้ว สับให้มันเป็นรูแล้วใส่ข้าวครึ่งหนึ่งครับเนี่ยประมาณเนี้ย
อืมอันนี้คือข้างในนี่คือข้าวสารเนาะ
ครับผม
อืม แล้วจะรู้ได้ไงคะว่ามันพอดี
มันพอดีนี่ครับ
ดูจากปริมาณของครึ่งหนึ่งของไม้ไผ่
ครับครับ ครับผม
อ๋อ แล้วตัดจากนั้นทำไงต่อคะ
เอาเขย่าให้มัน เสมอ แล้วก็เอาน้ำใส่ครับ
เสมอ ค่ะ
พอมันใส่แล้วก็เอาไปหุงมันเต็มพอดีเลยครับ
แล้วว่าตอนน้ำใส่เนี่ยปริมาณของน้ำต้องดูยังไงอ๋อต้องให้เต็มเนาะ
เต็มเลยครับเต็ม เต็มครับ
อืม แล้วก็นำไป
หุงครับ
หุงต่อนะคะ ภาพนี้เลยค่ะ นี่คือการหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่นะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ที่นะคะ ดูเหมือนหุงเราได้ข้าวหลามเนาะ เหมือนได้ข้าวเหนียวอะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะคะ มันคือข้าวสวยที่เราจะต้องทานกับกับข้าวนี่นะคะ อาจารย์แจ๊คขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ ข้างในนี้นะคะ อ่า อันนี้ยังไม่สุกนะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด ข้าวเดือดอะไรให้เรียบร้อยก่อน ได้ที่อย่างไรแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นอาหารพร้อมทานแล้วนะคะ อันดับแรกเลยเป็นข้าวสวยหุงจากกระบอกไม้ไผ่นะคะ น้ำพริกกุ้ง ผักกูดสดๆเลยค่ะ ไก่ปิ้ง ต้มยำไก่บ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็แกงส้มผักกูด รวมถึง ปลาดุกย่างนั่นเองนะคะ เหล่านี้ก็จะเป็นอาหารที่ทำมาจากวัสดุท้องถิ่น แล้วก็เป็นอาหารจากธรรมชาติจากพืชผักของ ท้องถิ่นจริงๆค่ะอาจารย์แจ็ครู้สึกว่าได้บรรยากาศและ feel ทริปนี้มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะพร้อมทานนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ล่องแก่งแม่ละเมาอีโคทัวร์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แจ็คขออนุญาตทานอาหารในพื้นที่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ